สวัสดีครับก็คลิปนี้นะ พอดีได้เครื่องผสมมาแล้วนะครับผม ก็มาให้ทุกท่านได้ดูกันมาอัปเดตกันนะครับ ก็ ให้น้องมาช่วยยกลงจากรถนะครับพอดี สั่งจากที่โพธารามนะครับช่างศูนย์นะครับ โหหนักเอาเรื่องเลยแหละ อันเนี้ยจริงๆคือมันเป็นเครื่องผสมเห็ดผสมปุ๋ยดินอะไรพวกนี้นะ แต่ว่ามันสามารถเอามาผสมถ่านอัดแท่งได้นะครับในส่วนผสมนะครับก็ เลื่อนกัน ยกกันไปนะสภาพประมาณนี้สีกระดำกระด่างหน่อยผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า เดี๋ยวพอเราใช้ไปแล้วมันก็ถลอกอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นสีชมพูก็ เป็นสีที่ถูกโฉลกกับวันเกิดผมนะ ผมก็ลองมอเตอร์ลองอะไรว่าโอเครอบมันได้ไหมนะครับ แล้วก็พอ ลองเรียบร้อยแล้วก็วันนี้นะครับ ได้ เอาเศษถ่านนะครับ มาผสม มอเตอร์ก็เป็นของงานไทยนะครับ2แรงนะครับ ไฟบ้านทั่วไปไฟ2เฟส นะครับอย่างที่บอกเห็นไหมผมก็บดมาแล้วแล้วก็เอามาใส่ ถังผสมนะครับแล้วก็ ใส่แป้งนะครับ อันนี้ ใส่ไปแค่50โลครับเห็นไหมยังเหลือๆเลย <laughs> ช่างต่อเขาบอกว่าแค่50โลแต่จริงๆโหใหญ่มากครับเครื่องตัวนี้ ผมก็มาผสมกวนกันไป จากเดิมที่ผมเคยใช้จอบ คนในกระบะปูนนะครับตอนนี้ก็มีเครื่องแล้วนะครับก็ถือว่า ทุ่นแรงไปได้เยอะครับแล้วก็ ส่วนผสมมันเข้ากันดีมากเลยนะครับระหว่าง ตัวเนื้อถ่านกับแป้งแล้วก็ความชื้นนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ จะสามารถที่ทำให้ผมทำถ่านอัดแท่งได้มากขึ้นในแต่ละวันนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูครับเล่าเรื่องราวให้ฟังขอบคุณมากที่ติดตามถ่านอัดแท่ง Suanphueng ในเดียวนะครับสวัสดีครับ